สงครามไทยกัมพูชาในปัจจุบันค่ะ แม้จะมีการเข้ามาเจรจาในหลายต่อหลายฝ่ายแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะหยุดได้อย่างสมบูรณ์ แต่ก็ไม่ได้หมดหวังเสียทีเดียวค่ะ เพราะหากมองลงมาทางพระพุทธศาสนา ก็มีคำสอนและเรื่องราวหลายส่วนที่กล่าวถึงการหยุดสงครามของพระพุทธเจ้า ซึ่งในวันนี้นะคะพลอยได้นำมาสรุปเนื้อหาส่วนนี้มาเทียบเคียงกันกับปัจจุบัน เพื่อจะได้เห็นว่าถ้าพระพุทธเจ้ายังอยู่ในยุคนี้ จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่พระองค์จะหยุดสงครามได้ หนึ่ง พระพุทธเจ้าลงไปหยุดสงครามกลางสนามรบด้วยพระองค์เอง ในขณะที่เกิดความไม่ลงรอยกันระหว่างชาวเมืองทั้งสองฝั่งแม่น้ำ เพราะน้ำสำหรับใช้ทำการเกษตรไม่เพียงพอค่ะ ทำให้ตกลงกันไม่จบ แล้วชาวบ้านทั้งสองฝั่งก็ถูกกระแสชาตินิยม ชาวบ้านฝั่งนี้ก็ล้ออีกฝั่งหนึ่งว่า พวกชนเผ่าขี้เรื้อน กษัตริย์พวกเจ้าพบรักกันตอนเป็นโรคเรื้อน ฝั่งนู้นก็สวนว่าพวกชนเผ่าสุนัข กษัตริย์พวกเจ้าชอบสมสู่กันระหว่างพี่น้อง ซึ่งการล้อกันไปกันมาแบบนี้ทำให้ความไม่พอใจค่ะ ได้ลุกลามไปถึงกษัตริย์ทั้งสองเมือง จึงเกิดการยกทัพเข้ามาประจันการเตรียมที่จะทำสงคราม จุดนี้เองค่ะที่จู่ๆพระพุทธเจ้าได้ปรากฏตัวท่ามกลางสนามรบ แล้วตรัสถามกษัตริย์ทั้งสองเมืองประมาณว่า ระหว่างเลือดกับน้ำอันไหนสำคัญกว่ากัน สิ้นคำถามเสียงสั้นๆเท่านี้ กษัตริย์ทั้งสองฝั่งก็ได้สติวางอาวุธลง แล้วหันมาเจรจาแบ่งน้ำกันใช้สอยอย่างสันติวิธีค่ะ ซึ่งหากเทียบกับบริบทในปัจจุบันวิธีแบบนี้ก็คือการหยุดสงครามผ่านบุคคลที่สาม ซึ่งคล้ายกับการที่ประธานาธิบดีทรัมป์หรือผู้นำมาเลเซียเข้ามาเจรจาหยุดยิงให้กับไทยและกัมพูชาเพื่อยุติการปะทะกัน แน่นอนค่ะว่าไม่สามารถหยุดสงครามได้ในทันทีอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงทำ เพราะว่าในสมัยนี้คงไม่มีผู้นำของประเทศไหนที่จะเข้าไปกลางสนามรบทำให้เรื่องราวของพระพุทธเจ้านี้ค่ะ กลายเป็นเรื่องเล่าที่อาจจะดูเกินจริง ทว่าแม้จะเป็นเพียงเรื่องที่เล่ากันต่อๆมา แต่แนวคิดที่ว่าน้ำกับเลือดอันไหนสำคัญกว่ากัน ก็ยังสามารถนำมาใช้เตือนสติให้ผู้นำประเทศที่คิดจะก่อสงคราม กลับมาเห็นความสำคัญต่อประชาชนได้อยู่บ้าง และสงครามไหนที่พระพุทธเจ้าทรงหยุดไม่ได้ ในช่วงบั้นปลายพระชนมายุของพระพุทธเจ้า กษัตริย์ที่วัยใกล้เคียงกับพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ได้สวรรคตไปค่ะ ทำให้รุ่นลูกก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทน ทำให้บ้านเมืองอยู่ในสภาวะไม่มั่นคงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้นเองก็มีกษัตริย์หนุ่มองค์หนึ่งชื่อพระเจ้าวิทูธพะ หมายที่จะฆ่าล้างตระกูลพระญาติของพระพุทธเจ้า ด้วยความแค้นส่วนตัว จึงเดินทัพออกจากเมือง ทว่าระหว่างทางกลับเจอพระพุทธเจ้าเข้า พระเจ้าวิทูทัพพะจึงเข้าไปกราบทูลด้วยความเคารพว่า เหตุไฉนพระองค์จึงทรงนั่งในที่นี้ ไม่ทรงร้อนหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ร่มเงาที่ร่มเย็นเสมือนเงาแห่งญาติไม่มี พอกษัตริย์หนุ่มสดับดังนั้นก็รู้เป็นในๆค่ะ จึงยกทัพกลับไป แล้วก็เป็นแบบนี้อยู่ถึงสามครั้ง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าไม่สามารถที่จะต้านแรงกรรมของพระญาติได้ จึงต้องยอมถอยเอง และไม่นานค่ะก็เกิดสงครามฆ่าล้างสักยวงศ์ในที่สุด ในปัจจุบันนี้เองค่ะ ก็จะเห็นชัดว่ามีคนบางกลุ่ม แม้เราจะห้ามทั้งทางตรงและทางอ้อม เจรจาก็แล้ว หยุดยิงก่อนก็แล้ว แต่ไม่สามารถจะห้ามให้คนเหล่านั้นหยุดก่อความรุนแรงได้ ในมุมพระพุทธศาสนาค่ะ ก็อาจจะเป็นแรงกรรมที่เราได้ทำมา ทว่าในอีกมุมก็อาจเป็นเพราะกระแสของการปลูกฝังความเกลียดชังที่เกินกว่าความควบคุม หรือไม่ก็เป็นการกระหายอำนาจเกินขอบเขตที่ทั่วโลกไม่เห็นด้วย ก็ต้องมาติดตามกันค่ะว่าความไม่ลงรอยที่เกิดขึ้นในชายแดนบ้านเรา จะยุติลงเมื่อใด จะลุกลามขึ้นมาอีกหรือเปล่า และใครจะเป็นผู้เจรจาหยุดสงครามครั้งนี้อย่างถาวรได้